สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิพามาหักแหนงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อนี่ พอดีว่า มีเห็ดเผิ่งขมอยู่ถุงหนึ่ง นี่ไปแกงใส่แหนงหน่อไม้ คือสิแสบเนี่ย อืม นี่แต่นอโจทย์หน่อยๆเขายังเอาเนาะเขามันปอก เดี๋ยว อ้ายเขาอยากหัก เขาอยากหัก
เอามาสั่น
นี่หักไหนมาแน่ละเลยค่ะพี่น้องไหนจะแกงหนึ่งคือสิดี สวัสดีค่ะเห็นหน้าแล้วมา อันนี้แล้วเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านครับผม มา
อุ้ย อุ้ยดูด
หลังจากที่เฮาออกไก่ออกหยังแล้ว
ดูด ดูดเห็ดหยัง
ขึ้นหกค่ำเดือนหก
อืม
ประเพณี
อุ้ย
ของบ้านหัวนาครับ
อืม
ออกไก่เดือนหก
ทางอันอุ้ยพวกมูนี่แหม่ เบิ่ง มันดูดกัน <laughs> โจมไปไหน ฮะ อุ้ยเบิ่งมัน <laughs> โอ้ยเบิ่งอุ้ย
มันมักหยอก
เออหมารุ่นนี้กำลังมักหยอก
อืม
เบิ่งไปหยังอุ้ย อืมอืม
แนวแหนงกิมซุ่งครับ
น้ำจิ้มสูงแล้วแซ่บหวาน
แซ่บจริงๆมัน
น้องไม่ไม่ปลาก็แซ่บหัก
มันเป็นแนวที่ที่แทบสิบ่เบื่อเลยแหมพี่น้อง
เออ
มันกินได้เรื่อยๆแหมครับ
ตะกี้ทางบ้านหัวหน้าบ่ฮู้เฮ็ดกินกันยังว่าบ่าววิทย์มาอยู่นี่ ฮู้เฮ็ดกินกันเบิดล่ะ
ได้ทุกแหนงนั่นแหละ
อ๋อ เอาสิตัดออกให้มันสั่นนำมันนะ
มันต้องถางออก
อ๋อ
อ่ะ
อืม
นี่แหละครับจักสิไปหาหยังพี่น้องมัน คือว่านั่นล่ะ
โอ้ย
ไปเมื่อวานนี่ก็ได้แต่บักหยางสินะ
บ่อยากผากเลย
แม่นหาเหมาะๆแม่ๆแถวเรือนแล้วก็หาแนวแซ่บดีกว่า
อืมเฮ็ดกินหม่องๆแม่งๆไป
แม่นครับ
พี่น้องเอ้ยก่อนอดใจรอก่อน
อดอดเอาอดเอาอด อดทุกคนล่ะครับอดเทิงแฟนคลับอดเทิงเฮา อดอดเอา
อดบ่ได้ก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าก่อนเด้อค่ะพี่น้องเก็บเห็ดนั่นแหม
แม่น
ผู้แน่เพิ่นก็ย้อนไปเบิ่งอยู่เดะ
ช่วงนี้ก็บ้านคะน้า
เพิ่นก็อันนี้ แม่น เพิ่นเพิ่นย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าแต่สาวเจ้ยก็ยังอดบ่ได้ก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเจ้าของเห็นแล้วก็สะอื้นสะอ้อนพี่น้องเอ้ย
อำลำอำลำอยู่หั่นแหล้วมา
เออ กินน้ำอำลำเดี๋ยวนี้ เอานี่แหละนี่มันปอกอยู่ บ่มี นี่ไอ้ นี่บอก
โอ้ยน้อยๆสั่นเจ้า
ที่ตี
มันปอกออกแล้วมันมันมันเป็นเส้นได้
โอ้ อืมลืมถุงมือ มันเป็นขนตัวละเนาะ
คายดิกิมซุง
ตี
แม่น บ่แม่นว่าบ่คายดิ
กิน เห็นหวานหวานเนาะ ไหนข้างในอีก
พู้นข้างใน
สีเป้า นี่นะ
นี่หม้องหั้นเดี๋ยวจั่งเอา
ตี
เอาเอาเบิดนั่นแหละ
โอ้นี่กำลังงาม อืม ตัดออกไปเลยน้ำเลย
ตามจริงก็ต้องตัดนั่นล่ะ
อืม
ทำความสะอาดกอน้ำถางกอน้ำ
อืม
อืม น้อยหลายก็อย่าเอาแกะออกมันเป็นเส้นได้
นี่นะ นี่หน่อยโหดบ่
น้อยโพดนั่นจั่งซั้นเขาบ่เอาดอก
บ่
อืมพอ
เออ
ยื้อ เป็น
อืม
สี่สางหลางอยู่พี่น้อง
แซ่บเนาะ อืมบาวิดนี่แหละพามา อืมเฮ็ดของแซ่บของนัว
ตามจริงเมนูบ้านหัวนานี่ที่เพิ่นบ่ค่อยรู้จักนี่ก็รู้จักญ้อนผมนี่แหละ
แม่นอีหลีเอาเรื่องจริงเลย บ่มีคนฮู้กินแหนงหน่อไม้ซ้ำ
แนว แบบว่าแบบว่าพวกแหนงพวก พวกอิหยังที่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่เคยเฮ็ดกินแหมแล้ว แล้วเพิ่นปล่อยถิ้มแหม
อืมบ่เคยอีหลีเลย
ผมมาอยู่นี่ผมก็พาเฮ็ดกินมันมันแซ่บ
อืมเขาว่าโอ้บาอันนี้มันหูเฮ็ดเนาะเขาว่าอีหลีเลยเด้พี่น้อง
เฮ้
เอาเฮ็ดมาอยู่มาเฮ็ดพาเฮ็ดสู่กิน โอ้เพิ่นว่า กูเลยมีแต่ถางถิ่มเพิ่นว่า
เฮ้ยเพิ่นบ่เอาไว้แล้วเพิ่นมองว่ามันรก
แม่น
มองมองว่ามันรกถางออกให้ให้หน่อมันขึ้น
เออถ้าแต่รอแต่หน่อใหญ่อะนะ
แม่นให้ให้กอไผ่นี่กลายกลายมาเป็นเลี้ยงหน่อ
อืม
บ่ให้เลี้ยงแหนง ถ้าเลี้ยงแหนงหลายนี่หน่อสิบ่ออกครับ
อืม
นี่
เป็นพ่อเนาะ
ต้องให้ต้นเขาเลี้ยงหน่อใหญ่ไม่ใช่เลี้ยงแหนง
อืม สัมพ่อสัมพ่อ สิ อืม อืม เออ
อันน้อยหลายบ่ต้องเอาน้อยส่ำ
จักแล้วละห้ามันปอกไปเรื่อยๆ
อันนั้นน่ะบ่ต้องเอา ปอกยามนั้นมันเป็นเส้นได้น้อยน้อยมันก็นั่นคือเก่ามันยำแล้วมันเข้าร่องแข้วมันยำบ่ถูก
<laughs> บ่พอสิถือว่าติ
อืม
อืม ผู <laughs> ฮ่า หมาน
นั่นเด้หักเอาเปียงปลายหมู่นี่
นี่นะ
เออนั่นแหละอันนี้พอได้อยู่นี่
นี่
เออ
โอ้ อืม
เออนั่นแหละ
ใช่ หน่อยสิ
มึงดีดี เออ
อืม
เออ พอพู้นนั่นข้างใน
พูน โอ้
กลางกอ
หลายจนว่า โอ้ บ่ทั้งคน
นี่เด้
ไหน โอ้เต็มกระตาหมานหมานหมานค่ะพี่น้อง อืม
อืม
เนี่ย นี่ อืมสตัด
ตามจริงนี่ปลูกครัวเรือนละหนึ่งกอนี่ก็กินบ่เบิดพี่น้อง
อืม
ปลูกเพราะว่าได้กินเพราะว่า ได้มีไผกิมซุ่งได้พอได้แกงนำเขานำเพิ่นจั่งซี้นะพอบ่ได้ซื้อเพิ่นหั้นซื้อก็เป็นราคาอีกเดะนี่
อืม
หน่อหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบบาทพุ่นนี่นั่นเด้นั่นเด้แหนงหนึ่งข้างใต้นะ
ไหนนี่ดิ
ข้างใต้เธอรู้จักข้างใต้บ่
นี่นะ
แม่น พี่ เออนั่นล่ะ เลือกมึงดีๆลางเทื่อมันละมันลายตาเด้มันหลาย แหนง
อืม
บ่แม่นนอเด้อครับนั่นแหนงเด้อนั่น
แหนง
แหนงที่เกิดจากงานั่นล่ะครับ
แหนงนอ
กิ่ง
โอ้ยเสียดายดิ ตัวสูงสูง ได้บ่ละเท่านี่
เป็นตาได้บ่
เออ ท่านขายคือกันตัวนี่
คายยังว่ากิมซุ่ง
ขายมือตัว
ขน
วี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 สองเอา
ยิบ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 เนี่ย
ขอดไปนี่
ไปพอยัง ไปนั่งแกะอีกดินี่พุ่นเต็มตาพี่น้องบ่แม่นว่าสิแกะแล้วง่ายดิ
อืม กลับไปเบิ่งตอนมันสวยรวยค่ะพี่น้อง
เฮ้ยนั่งแกะจนปวดหลังปวดเอวพุ่นแล้วนี่
นอนแกก็ได้
อีพอ ว่าแม่นไม้ลำปอสิเอาไปอ้อยไฟ
นั่นบ่ เดี๋ยวมาแกะอยู่บ้านสวน บ่ได้มาโดดล่ะ แต่บ่าววินมาซุมื้อ มาหดต้นบักนาว
โอ้ยดอกกล้วยใหญ่แล้วนะ แต่สิแพงดีออก
ก็มามาแป๊บเดียวสิ นี่มาเอาเพิ่มเติมอีกของลุงรปภ
<laughs>
นี่ แท่งเข้าไปให้มันนั่งแขวกเลย
นะ
อืม ฮัดเดี๋ยวแป๊บนึง
มันบวบก่อน
ความจริงมีสองหนอเอาหนอนี่ไว้ก่อน
อืม
เอาแต่หนอนั่นไปตืมได้
ปาดได้บ่น้อ
แท่งแท่งเขาให้แท่งจับไม้ดิจับมีดอันนี้อย่าให้มันหักเออ อุ้ยมีด อืม เออ
มีดเฮามันบ่คมดิเฮ้ย
มีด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 มันอันนี้ได้นั่นมีดมันเป็นมีดบาง เออเออ คิดหอดแต่นี่เอาหน่อไม้ไผ่ป่าดิ แทงแขกเลย เออ
เนาะอยู่ดอนแลดเนาะ
อืม ปีนี้ยังบ่ทันอันนี้เลย หน่อแปลงที่เขาไปร้อยเลื่อยตัวแหนงไฟใหม่ แต่บ่ออกหลายคือทางบ้านน้องต้นน้องก่อน เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งต้นปอกแล้วสวยรวยค่ะพี่น้อง อืม เลือ อืมเอ้ยหน่อเดียวก็โทนกินดิบัดนี้ เออ เออ ไป
รสชาติต่างกันเด้อ หน่อกับแหนง
อืมแบบใด
แหนงเนี่ยผมคิดว่าสิหวานกว่า
น่ะ
หน่อนี่เพิ่นคือเพิ่นฉ่ำเพิ่นนิ่มแต่ก็หวานคือกัน
อืม หวาน
ครับ แต่ว่าแหนงนี่สิออกรสชาติหวานกว่านิด
อืมแหนงหน่อยอ่ะนะ
ๆแม่นเฉพาะหม้องอ่อนๆ
อืม
อันนี้เพียงแค่ว่าเพิ่นได้ปริมาณแล้วก็ฉ่ำ
อืม
กรอบ
ไป
นิ่ม
ไปปอกไปเถอะไปนั่งปอกอยู่สวนอ่ะเบิ่งบริเวณรอบบ้านต้นบักฮุ่งบาวิดามาลงใหม่เพราะว่าเพาะไว้อยู่เฮือนในเขามาปลูกอยู่เฮือนนอก
นั่นซ้ายมือ
อันนี้ต้นหญ้าตินี่
แม่นครับ
อ่าต้นนางพญาลางไต
กำลังตอนไว้อยู่หากิ่ง
โอ้ ผักขาเจ้าปลูกเกิดอยู่ตัวนี่
เกิดแล้วเนาะ
นะนั่นนี่บ่ถูกต้องบ่ปลูกอยู่บ่นี่นี่บักกรูดข่ามะปราง
มายงชิด
เว้ย มะยงชิดอุ้ยบักฮุ่งบนนี้แดดโพดเพิ่น
แม่น
อืม
ต้นนั้นบ่เหี่ยวดิล่ะ
นะนี่
นั่นท่านท่านตะวัน
ปลูกบักฮุ่งคนกินดีอันนี้ต้นทานตะวันไปบักนาวออกหน่วยโอ้ยมันห่อนพี่น้องเอ้ยมันหล่น
เหลืออยู่หน่วยเดียว
นะ
ยังซ้ำบ่บุ
ห่วยสร้างว่าแท้
ฮะ อันเด้
ใส่โอ้ยมาเยอะควร
เหลืออยู่หน่วยเดียวสี่ขึ้นฟ้า
อืม
นอกนั้นหล่นหมดสองหน่วยสามหน่วย
โอ
อย่าไป้จับ
หน่วยแล้ว <laughs>
หนึ่งสองสามสี่
อย่าหล่นเด้อ
สี่หน่วยเท่าที่เห็น
อืม
นี่เด้
เออหน่วยแล้วหน่วยแล้ว
ก็เห็นส่ำนั้นว่ะ
พื้นที่บริเวณก็มีแค่เคียงเฮือนเคียงอันนี้แหละค่ะพี่น้องอันรอบๆป่าย่างนั่นของยายบัตรบ่แม่นของเรา
เกิดแล้วมะนาวแป้นแป้นพิจิตร
นี่นี่โอ้ย มะนาวแป้นพิจิตรของพี่ต้อมชดาพรโอ้หน่วยแล้วหน่วยแล้วสิได้กินแล้วสิได้กินของเจ้าของเอาอันนี้แม่นหน่วยบ่ละอายนี่
ใส่หน่วยคือใบหยิก
นี่ จาก
ใส่
นี่
แม่น
ที่อ่านี่บอกแล้วพี่น้องแกะแหนงไปเรื่อยๆ
อืมตอนใหญ่แหน่บางแหน่หนาแหน่จั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ล่ะมันแซ่บผมรสผมเวลาแกงนี่ผมมักเฮ็ดเป็นแผ่นเปๆจั่งซี้ล่ะ
แม่นแล้วเนาะคนเขียวดีแกะแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องบัดทีนี้จะไปต้มรอกินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อค่ะเด้อแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเดี๋ยวจะไปต้มแล้วเนาะไปสำหรับคลิปหักเหนียงหน่อไม้สับหน่อไม้สำนี่แหละค่ะพบกันใหม่คลิปถือกระสอนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ